เมื่อกรินเดลวัลต้องการที่จะท้าชิงผู้นำโลกเวทมนต์เพื่อที่จะไปเปิดศึกกับพวกมักเกิลและการเจรจาระหว่างดัมเบิลดอร์กับกรินเดลวัลก็ไม่เป็นผล บังฟลุ๊คลุ๊คหนังขอเสนอ สัตว์มหัศจรรย์กับความลับดัมเบิลดอร์ คำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้มีการสปอยแหลก ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากโดนสปอยก็กดข้ามไป ส่วนท่านใดที่ขี้เกียจดูหนัง และอยากรับชมสปอยก็เข้ามาดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมในสปอยเรื่องต่อๆไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เริ่มเรื่องกันด้วยที่นิวสคาเมเดอร์ไปยังสถานที่ที่มีกีเรนอยู่ และพอนิวไปถึงก็ได้เจอกับกีเรนที่กำลังจะใกล้คลอด นิวนั้นต้องการให้แม่กีเรนคลอดลูกเสร็จก่อนก่อนที่จะพาพวกมันเข้าไปในกระเป๋า แต่หลังจากที่คลอดลูกเสร็จสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น สาวกของกินเดอร์วอลนำด้วยควีเดนเข้ามาฆ่ากีเรนจนตาย นิวที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้อุ้มลูกกีเรนหนี ควีเดนและคนอื่นๆก็ได้ตามไปจัดการนิว นิวก็ไม่สามารถหนีรอดและช่วยเหลือกีเรนได้ นิวได้ประคองตัวเองเข้ามาหากีเรนที่โดนทำร้าย นิวก็ได้มารู้ทีหลังว่าแม่กีเรนคลอดลูกอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นลูกแฝด และหลังจากนั้นแม่กีเรนก็ได้ตายไป และนิวก็ได้หมดสติ แต่สัตว์วิเศษของนิวก็ได้ช่วยนิวให้ออกไปจากป่าแห่งนี้ แล้วก็กีเรนน้อยที่นิวได้กอดไว้ก่อนสลบ ควีเดนได้นำกีเรนมาให้กับกรินเดลวัลแต่ในเหตุการณ์นั้นควีนดี้ได้เห็นทุกอย่าง รวมถึงเห็นกรินเดลวัลฆ่ากีเรนตัวนั้นด้วย เขานั้นฆ่ากีเรนตัวนี้เพื่อที่จะใช้เลือดในการมองเห็นอนาคต ตัดมาทางด้านของนิวที่ต้องการจะให้ทีซีอุสไปหาดัมเบิลดอร์ และเมื่อสองพี่น้องสคาเมเดอร์เข้ามาถึงบ้านดัมเบิลดอร์ พวกเขานั้นก็ได้รู้ว่าดัมเบิลดอร์นั้นมีน้องชายอยู่อีกคนหนึ่ง และเหตุผลที่ดัมเบิลดอร์เรียกทีซีอุสมาก็เพราะว่าเขานั้นต้องการที่จะบอกความลับ ซึ่งดัมเบิลดอร์นั้นได้ทำสัญญาเลือดไว้กับกรินเดลวัลมันเป็นสัญญาที่ไม่สามารถทำร้ายกันและกันได้ เพราะถ้าเกิดว่ามีฝั่งไหนทรยศซึ่งกันและกัน ผลของสัญญาเลือดนั้นก็จะมีผลทำให้คนคนนั้นเจ็บปวด ดัมเบิลดอร์อยากให้ทีซีอุสทำในสิ่งที่เขานั้นอยากให้ทำ และเขาก็ต้องการความเชื่อใจจากทีซีอุสด้วยเช่นกัน ควีนดี้ได้เข้ามาหาควีเดน และควีนดี้นั้นก็ได้อ่านใจของควีเดน ควีเดนก็ได้สงสัยว่าควีนดี้ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเขาให้กรินเดลวัลฟัง ควีนดี้ได้พูดถึงสิ่งที่กรินเดลวัลพูดกับควีเดน ไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือความเจ็บปวดอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับดัมเบิลดอร์ ซึ่งเขาก็โดนอะไรแบบนี้มาไม่ต่างกับควีเดน และความหวังของกรินเดลวัลที่ต้องการจะให้ควีเดนเป็นคนฆ่าดัมเบิลดอร์ ควีนดี้ก็ได้บอกว่าเขานั้นไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวของควีเดน และเธอก็ได้เดินออกไปจากเขา ทางด้านของเจคอบก็ได้กลับมาที่ร้านเบเกอรี่ และในระหว่างเจคอบที่กำลังนึกถึงความหลังระหว่างควีนดี้และตัวเขา ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังโดนอันธพาลนั้นก่อกวน เจคอบได้เข้ามาปกป้องผู้หญิงคนนั้น แต่นั่นมันก็แค่การทดสอบของเธอ เธอคนนั้นได้ขอร้องให้เจคอบไปกับเขา เจคอบได้ตอบปฏิเสธเธอไปแล้วก็ได้บอกว่าเธอนั้นไม่รู้อะไรว่าเขานั้นโดนอะไรมาบ้าง และผู้หญิงคนนั้นก็ได้พูดถึงไทม์ไลน์ชีวิตของเจคอบเป็นฉากๆ ซึ่งเธอก็พูดเหมือนกับเธอนั้นอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลา จนในที่สุดเจคอบก็ยอมไป และเธอก็ได้แนะนำตัวว่าเธอนั้นชื่อลาลี่ ลาลี่ได้จากการปิดร้านและก็เปลี่ยนชุดให้กับเจคอบ ลาลี่กับเจคอบก็ได้เดินทางโดยใช้หนังสือที่เธอพกมาเพื่อเป็นกุญแจนำทาง ทั้งคู่ได้วับมายังรถไฟที่นิวและทีซีอูดอยู่ แล้วพอทุกคนได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นิวก็ได้บอกแผนการที่ดัมเบิลดอร์นั้นฝากให้เขา นั่นก็คือแผนการที่ทำให้กรินเดลวัลนั้นสับสน เพราะว่ากรินเดลวัลนั้นอาจจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ในเวลาสั้นๆ จากนั้นนิวก็ได้มอบของแต่ละอย่างให้กับแต่ละคน ซึ่งบางคนนั้นก็ได้จากดัมเบิลดอร์โดยตรง อย่างเจคอบดัมเบิลดอร์ได้ฝากไม้กายสิทธิ์ปลอมให้กับเขา และได้ส่งมอบเนคไทให้กับทีซีอูดและบัตตี้ดัมเบิลดอร์ก็ได้ส่งข้อความไว้ให้เธอ จะมีแค่เธอเท่านั้นที่สามารถอ่านได้คนเดียว ซึ่งมันก็ดูตลกมากในสายตาของทีซีอูดเพราะทีมที่จัดการกับไวรัสนั้นดูไม่น่ารอดเอาซะเลย ซึ่งบางคนนั้นก็เป็นคนธรรมดา บางคนก็เป็นอาจารย์ บางคนก็เป็นนักสัตว์วิเศษ ทีซีอุสก็ได้ทิ้งท้ายแบบประชดไว้ว่าใครล่ะจะไม่กล้าเสี่ยงกับเราแล้วเมื่อทุกคนมาถึงที่เมอร์ลินนิวก็ได้เห็นโวโก้ และสิ่งที่ดัมเบิลดอร์ฝากไว้ก็คือคำพูดของดัมเบิลดอร์ที่จะฝากให้เพื่อนรักของเขา นิวได้ตรงไปหาโวโก้และก็ได้พูดสิ่งที่ดัมเบิลดอร์ได้ฝากไว้ให้ และคำพูดที่ดัมเบิลดอร์ฝากไว้นั่นก็คือ ให้ทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ทำสิ่งที่ง่าย แล้วโวโก้ก็ได้ถามว่าดัมเบิลดอร์มาที่นี่ด้วยหรือเปล่า นิวนั้นไม่ได้พูดอะไร และโวโก้ก็ได้พูดต่อไปว่าเขานั้นไม่ยอมทิ้งโรงเรียนฮอกวอตส์ไปหรอก และในขณะที่โวโก้กำลังขึ้นกล่าวการเลือกผู้นำสมาพันธ์โลกเวทมนต์ นิวและทีซิอุสก็ได้สังเกตดูว่ามีใครที่เป็นสาวกของกรินเดลวัลด์มาในงานนี้บ้าง และนิวก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้ติดตามของกรินเดลวัลด์ทีซิอุสเลยตามไป แต่นิวก็ต้องหยุดฟังโวโก้เพราะโวโก้นั้นทำสิ่งที่ง่าย โดยที่เขาประกาศให้กรินเดลวัลด์นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ จึงไม่สามารถเอาผิดกรินเดลวัลด์ได้ ซึ่งก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในการตัดสินในครั้งนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเจคอบที่รู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขานั้นก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์การชุมนุมในสุสานทีซิอุสที่พยายามจะจับกุมผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นสาวกของกรินเดลวัลด์ก็ได้โดนมือปราบมารของเยอรมันทำให้เขานั้นสลบไปซะก่อน ถึงแม้นิวอยากจะช่วยพี่ชายเขามากขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องออกจากที่นี่เพราะว่าเขานั้นเสียเปรียบเกินไป ลาลี่ได้ดึงทั้งนิวและเจคอบออกมาจากงาน ทางด้านดัมเบิลดอร์ก็ได้กินข้าวกับน้องชาย แต่ในขณะนั้นมักกอนนากัลก็ได้เคาะประตูเรียกเขา เธอได้ส่งข่าวให้ดัมเบิลดอร์เกี่ยวกับเมอร์ลิน ทางด้านอัลเบอร์ฟอร์สได้เห็นข้อความที่กระจกเขานั้นก็พยายามที่จะลบมันไม่ให้ใครรู้ และหลังจากที่มักกอนนากัลได้ส่งข่าวเสร็จเขานั้นก็ต้องรีบไปที่เมอร์ลินโดยด่วน แต่เมื่อดัมเบิลดอร์มาถึงเมอร์ลินก็ได้มาบอกข่าวให้กับนิว ให้นิวไปช่วยพี่ชายของเขาที่เดอร์สตาร์ค ดัมเบิลดอร์ได้ขอให้ลาลี่ไปงานเลี้ยงผู้ลงเลือกตั้ง โดยที่เธอนั้นจะต้องนำเจคอบไปด้วย และส่วนเจคอบดัมเบิลดอร์ก็อยากให้เจคอบนั้นพกไม้ติดตัวไปตลอด และก่อนที่ดัมเบิลดอร์จะไปนิวก็ได้ถามถึงกระเป๋า แต่ดัมเบิลดอร์ก็บอกว่ากระเป๋านั้นยังปลอดภัยดี ทางด้านของบันตี้ก็ได้นำกระเป๋าของนิวไปที่ร้านทำกระเป๋า เพื่อที่จะให้ที่ร้านทำกระเป๋าเหมือนกันห้าใบ ทางด้านของคามาก็ได้เข้ามาหากรินเดลวัลด์เขานั้นได้พูดความจริงเกี่ยวกับดัมเบิลดอร์ที่กังวลเกี่ยวกับกรินเดลวัลด์เพราะว่ากรินเดลวัลด์อาจจะใช้กิเลนไปในทางที่ผิด แต่ที่จริงแล้วในความรู้สึกเขาเชื่อใจกรินเดลวัลด์มากกว่า แต่เขาติดแค่ว่ากรินเดลวัลด์นั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องสาวนั้นตาย กรินเดลวัลด์ได้จัดการความทรงจำให้ และก็ได้พาคามาเข้าไปในปราสาท ทางด้านของควีเดนได้ตามดัมเบิลดอร์มา แต่เขานั้นก็ไม่สามารถฆ่าดัมเบิลดอร์ได้ ดัมเบิลดอร์ได้เตือนสติควีเดนว่าสิ่งที่กรินเดลวัลด์พูดนั้นไม่ใช่ความจริง แต่สิ่งที่เป็นความจริงนั่นก็คือเขานั้นเป็นสายเลือดของดัมเบิลดอร์ เพราะว่าฟีนิกซ์ได้มาปรากฏตัวต่อหน้าดัมเบิลดอร์ มันจึงทำให้เขารู้ว่าควีเดนมีสายเลือดของดัมเบิลดอร์จริงๆ และทางฝั่งของนิวก็ได้ไปช่วยผู้ชาย ทางฝั่งของลาลี่ก็ได้ไปที่งานเลี้ยงกับเจคอบ เจคอบได้ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาโดยที่ลาลี่นั้นจัดการทุกอย่าง พวกมือปราบมารก็ได้เข้ามาที่จะจัดการกับเจคอบ ลาลี่ได้ช่วยเจคอบและก็ได้พาหนีได้ทัน และทางด้านของนิวก็สามารถช่วยพี่ชายและกลับมาที่ฮอกวอตส์ได้ ด้วยเนคไทของดัมเบิลดอร์ที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อทุกคนมาถึงแล้วดัมเบิลดอร์ก็ได้แจ้งข่าวกับทุกคนว่ากินเดลวัลด์ได้สมัครเข้าท้าชิงที่จะเป็นผู้นำสมาพันธ์โลกเวทมนต์ ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่แย่มากนะตอนนี้ เพราะต้นเหตุที่เกิดขึ้นก็คือโวโก้เลือกทำสิ่งที่ง่าย และหลังจากนั้นทุกคนก็ได้มาที่บ้านของดัมเบิลดอร์และก็ได้พักกันที่นั่น นิวที่เห็นข้อความในกระจกก็ได้ขึ้นไปหาดัมเบิลดอร์ ดัมเบิลดอร์ก็ได้บอกว่าควีเดนเป็นคนเขียน แล้วก็ได้บอกความจริงอีกด้วยว่าควีเดนนั้นคือดัมเบิลดอร์ กรินเดลวัลด์ได้คืนชีพกรีเดนที่เขาได้ฆ่าไป และเขาก็ได้เห็นภาพในบ่อน้ำว่ามีกิเลนอีกตัวหนึ่งกรินเดลวัลที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกหัวเสียเป็นอย่างมากเพราะว่าครีเดนได้ทำพลาดถึงสองครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการไปสังหารดัมเบิลดอร์ที่ไม่สำเร็จ หรือเหตุการณ์ที่กรินเดลวัลเห็นว่ากิเลนยังมีอีกตัวหนึ่งกรินเดลวัลได้ให้โอกาสครั้งสุดท้ายของครีเดนให้ไปตามหากิเลนให้เจอ และแผนการครั้งสุดท้ายของดัมเบิลดอร์ก็มาถึง ทุกคนได้ไปที่ห้องต้องประสงค์ที่อยู่ในฮอกวอตส์ซึ่งก่อนที่พวกเขาจะไปนั้นก็มีกระเป๋าอยู่ห้าใบ ซึ่งแม้แต่เจ้าของก็ยังไม่อาจรู้ได้เลยว่ากระเป๋าใบไหนคือใบจริง เพราะว่าเป้าหมายของดัมเบิลดอร์คือการนำกิเลนตัวจริง ไปส่งให้ถึงบัลลังก์เลือกผู้นำให้ได้ ทุกคนจะได้เลือกกระเป๋าคนละใบและไปยังสถานที่ที่เลือกผู้นำเวทมนต์ โดยที่เจคอบนั้นได้ไปกับอัลบัสดัมเบิลดอร์ และหลังจากนั้นทุกคนก็ได้ตามเข้าไปทีละคน และเมื่อทุกคนมายังสถานที่เลือกผู้นำ ต่างคนต่างก็พยายามที่จะนำกระเป๋าไปที่ยอดเขาให้ได้ อัลบัสได้พูดคุยกับเจคอบแล้วก็ได้เตือนสติว่าเขานั้นมีบางอย่างที่ทุกคนนั้นไม่อาจจะมี ซึ่งนั่นก็คือหัวใจของเขาที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและก็ยอมรับความจริงที่ตัวเองเป็น และแล้วแผนการก็ได้เริ่มขึ้น ทุกคนต่างก็ถือกระเป๋า แผนของอัลบัสต้องการที่จะให้ลูกน้องของกรินเดลวัลสับสน ว่ากระเป๋าใบไหนคือของจริงกันแน่ ซึ่งทุกคนก็สามารถจัดการสาวกของกรินเดลวัลไปได้หลายคน โดยที่กระเป๋าของแต่ละคนนั้นก็ได้ซ่อนกับดักไว้ เจคอบได้เจอกับควินนี่เลยก็ได้คืนดีกัน ทุกคนก็ได้มุ่งตรงไปที่บัลลังก์พิธีเลือกผู้นำ ทางด้านนิวที่พยายามจะเอากระเป๋าขึ้นไป ก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นลูกน้องของกรินเดลวัลดักไว้ และโดนเล่นงานทีเผลอจากด้านหลัง ทางด้านของคามาก็ได้อยู่ต่อหน้าทีซีอูดคามาได้จัดการกับลูกน้องของกรินเดลวัลเพราะสิ่งที่เขาทำนั่นก็คือการตกตากรินเดลวัลเพื่อที่จะให้เขานั้นเชื่อใจตน ทางด้านของนิวที่ได้ฟื้นสติขึ้นมาก็ได้ตามผู้หญิงคนนั้นไป และในขณะที่กิเลนกำลังจะเลือกผู้นำ นิวที่วิ่งขึ้นบันไดตามผู้หญิงคนนั้นเธอก็ได้ให้กระเป๋านิวไป แต่กระเป๋าใบนั้นได้สลายคามือของนิว ซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กิเลนได้เลือกกรินเดลวัลเป็นผู้นำ และสิ่งแรกที่กรินเดลวัลทำหลังจากที่ได้รับเลือกนั่นก็คือ การที่กรินเดลวัลนั้นต้องการที่จะเปิดศึกกับโลกมนุษย์ แต่แล้วควีเดนก็ได้มาเปิดโปงความจริงของกรินเดลวัลซึ่งกิเลนที่ได้เลือกมานั้นเป็นกิเลนที่ตายไปแล้ว นิวได้พูดความจริงอะไรบางอย่างว่ามีกิเลนอีกตัวหนึ่งที่เป็นฝาแฝดกัน แต่ด้วยความที่ว่าเขานั้นไม่มีหลักฐานก็เลยพูดอะไรไม่ได้มากจนกระทั่งบัดดี้ได้เอากระเป๋ามาให้กับเขา และนั่นจึงทำให้สิ่งที่นิวพูดนั้นเป็นความจริง และความจริงก็ได้ปรากฏอย่างที่ควีเดนพูดว่ากิเลนตัวนั้นตายแล้ว และการเลือกผู้นำใหม่ก็ได้เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคนที่กิเลนเลือกนั้นก็คืออัลบัสดัมเบิลดอร์ แต่ดัมเบิลดอร์ไม่ได้อยากได้ตำแหน่งนี้ ดัมเบิลดอร์เกลี้ยกล่อมกิเลนให้ไปเลือกอีกคนหนึ่งที่มีคุณธรรมพอๆกัน และกิเลนก็ได้เดินไปหาอีกคนหนึ่งนั่นก็คือวินเซนเซียซาโตส กรินเดลวัลที่รู้สึกโกรธก็ได้เสกคาถาใส่ควีเดน แต่อัลบัสและอัลเบอร์ฟอร์ก็ได้เสกคาถาป้องกันควีเดนจนลำแสงของคาถานั้นชนกัน และสัญญาเลือดที่ทั้งสองได้ทำไว้ก็ได้แตกสลายไป และนั่นจึงทำให้ทั้งสองกลับมาสู้กันได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะเอาชีวิตกัน และหลังจากนั้นกรินเดลวัลก็ได้หนีไปดัมเบิลดอร์ได้ขอโทษเจคอบที่ทำให้เขานั้นต้องมาพัวพันจนทำให้เขานั้นโดนคาถากรีดแทง ซึ่งเจคอบก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่ามันคุ้มมากกับการที่ได้ควินดี้คืนมา และแถมยังขอไม้กายสิทธิ์เป็นที่ระลึกอีกด้วย และทางด้านของอัลเบอร์ฟอร์ก็ได้ตัวลูกชายของเขากลับไปดูแล และต่อมาควินดี้และเจคอบก็ได้แต่งงานกัน ซึ่งอัลบัสก็ได้มาแสดงความยินดีแต่อยู่ห่างๆ อัลบัสได้ขอบคุณนิวในสิ่งที่นิวนั้นทำสิ่งที่ถูก แล้วสัตว์มหัศจรรย์ในภาคนี้ก็ได้จบไป